เงียบจังวะเดี๋ยวนะเอ้ยไม่มีเสียง
ไปขับรถไปดิขับรถดีกว่าขับรถดีกว่า
ไป ใช้ชาร์จไรเฟิลวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ขับรถดีกว่าเพื่อนมา ไอปอนเอาถังแก๊สติดดิ
เอานะ มันติดไงนะติดใต้รามปะ
อะไรมันบู๊ไปด้วยเหรอ
ถังไอเรียวเนี่ยเออ
อ๋อนี่ไงด้านหลังนี่ไงสุดแล้ว
เอาอีกข้างหน้าอีกถังหนึ่งข้างหน้าอีกถังหนึ่ง
มันใส่ไงข้างหน้าใส่เป็นอ่ะ
เออวิ่งมาเหอะข้างหน้าเอออะไรเออไกลไปดิ
เออได้แล้ว <laughs> พี่
โอ้โดนรถอันตรายอันตราย
เป็นแล้ววะ
รถแก๊สพิษ
ไอ้อันตราย เหรอวะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นะ
เดี๋ยวเอาภัยอันตรายไปจ่อหน้ามัน
ไหนวะกูยังไม่เห็นใครเลย
ไหนวะ
มันวาร์ปอยู่แถวเนี้ย นี่ไง
นี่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 
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
ศพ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 
เฮ้ยอยู่ไหนอะเจ็บยังเจ็บยังเจ็บยัง
ก่อแต่แล้วก็แต่แล้วก็แต่แล้วก็แล้ว
เจ็บยังปอน น็อกน็อก นี่ผัดเจอภัยอันตรายนี่ไง
ตาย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  มันมีตี้นะมีตี้อื่น
เออนะ
อยู่ข้างในอ่ะ
เฮ้ยก่อนเจ็บเจ็บเจ็บ
ตายตายหมดตายหมดเฮ้ยเอาว่า รถแก๊สพี่เรา
กูยิงอากาศแต่ว่าเฮ้ย
ถึงจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เออ
อะไรอ่ะ
ไหนอะไม่มีเลย
มันเงียบไปแล้วอ่ะน่าจบไปแล้ว
ยังไงศพปอน
เอ๊ะทำไมวิ่งไววะจู่ๆวิ่งไวเลย
เอาแตกเอาแตก
ยี่ห้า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 เข้าเนื้อยี่ห้า
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ยทำไมไม่เห็น
ไหน
อยู่นี่อยู่แถวนี้แหละไม่รู้ว่าไปไหนแล้วไม่รู้
ใครเลย
น็อกน็อกน็อกสวย ขึ้นบนไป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 
หน้ากูช่วยด้วย โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะเบื่อที่หายเลยพี่
น็อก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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวเดียวแล้ว
สามหนึ่งอ่ะเพื่อนสามหนึ่งอ่ะไหวเปล่า ต้องไหวแล้วป่ะ
มาเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
โอเค คือต้มโหดว่ะเพื่อน
ขอโทรฟินิกซ์หน่อยดิ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อ
โอ้เสียวอี ขออีหนึ่งดอก
เออกายเล่นแม่งไป
ไม่มาเล่นนะเล่นอย่างเดียว
เฮ้ยกูขยาวว่ะเพื่อน
สวย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจื้อเหรอ เจ็บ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 
แต่กูจะตายแล้วกูปั๊มยาอยู่
อยู่ไหนวะ ไม่เห็นใครเลยเฮ้ย
น็อกสองน็อกสองน็อกสองเลยน็อกสองเลย
นี่ไง มึงยิงผมกูมองไม่เห็นเลยนะไอ้เหี้ย
เอา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลโอ้ยโดนดึงโดนตึงยุงเดี๋ยวตัวนี้แล้ว
เห็นละ
ใช่เหรอ
ไม่นี่
เห็นละเห็นละเห็น
ใช่เหรอ
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังกำแพงนี่ตัวท้ายเป็นอะไรนะไอแอดแอดแอดตัว
ละเห็นละเห็นละ
ทุบหลอกเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันพีค
หาก้อนพีค เฮ้ยคนละตี้คนละตี้คนละตี้เพื่อน
เฮ้ย
เออนู่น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 นี่ตรงนี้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 อ๋อ
ยังไม่ตายสัตว์
ไหน
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับขวาไปแล้วออกขวาไปแล้ว
ขวาไหนโอ้
กูขอหน่อยละกันอีอี
เออกายไปช่วยเกณฑ์เร็วกายไปช่วยเกณฑ์เร็วเออเราแล้ว
แตกแตกแตก
จุบเร็วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยมีคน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 ยิงกูมีคนกูยิงนี่
แกมีตู้ แกนี่ทางฝั่งมาดิ
คนละตี้กันใช่ไหม
สวย
หมดหมดหมด
เอาคนตีคนตี กายกายแอบไปก่อนก็ได้ให้มันคิวก่อน
เฮ้ยดาม ดาเมจยังสวยอะ
ก็ได้ กลับด้วย
ไม่ไม่มันไม่ตามกูมันเดินมันเดินผ่านเฉยแต่ไม่ตาม
มันเดินไปไหนวะเดินผ่านเราหรอวะ
ใช่มันเดินผ่านไปเลยอะ โอ้
เฮ้ยข้างกูวะ พอแตกจะน็อกอ้อออกออก
ถอยมาถอยมา
Someone help
ในการก่อใหญ่เปล่ากาย
เอ่อ
เจ็บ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 ก็แตก
อ่า
ตอบไหม
ก็แตกก็แตกแล้วก็แตกแล้วนี่ก็แตกแล้ว
ไม่ไม่กูจะ drop ให้กูจะ drop ให้
อ๋อ ขอบคุณครับกูมีแล้วกูมีแล้วกูมีแล้วเพื่อนกู
ที่
ไม่ธนูจากไหนวะ
เอ้ากูกดติอีกแล้วโอ้ my god อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กูมาใครเลยเนี่ยกูมาใครเลยเนี่ยกูมาใครเลย
ตายอย่าตายเพื่อน
กูกดผิดโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
ทำอะไรของกูวะเนี่ยกูคิดว่ากูกดอติแต่กูกดแค่คิวไอ้กูหลอนหมดแล้ว
อ๋อ
เจ็บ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  โอ้ยโดนไฟลวกอยู่เพิ่งเห็น
ดรอปยากเลยวะเฮ้ยมันชุบอยู่ไหมเหรอ
เออใช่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 
ไม่เหี้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดเหี้ย
น้อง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 
เออสวยไหนอีกอะ
ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างชั้นล่างชั้นล่าง
อยู่อยู่อยู่
เจ็บยังเจ็บยังตัวท้ายอะ
สวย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 บนหัวบนหัวเข้าปะวะบนหัวมั้ง สวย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 ตัวไหนมันมีเนี่ยปะ
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้ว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 ใช่ปะ
มัน
ไอ้ยคนละตี้คนละตี้คนละตี้เดี๋ยวทำไมมันน็อกสี่ตัวเลยเหรอ
เอง
ยิงกันอยู่ไม่ฟัง
ไม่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 
ได้ยิน ไม่รู้อะ
ยังไม่ได้ยินอ่ะปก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 เนี่ย
ก็บอกไม่รู้ไง ไม่รู้จะไปไหมได้ยินดิ
มันไม่ล้มเลยวะ ยิงอะไรกันเนี่ย
เรา รออยู่บ้านเนี่ยเหี้ยเราก็ต้องวิ่งเข้าวงปะฝั่งนู้นอะ
อืม
Top three. Now to clean up the rest.
นี่แหละ เดี๋ยวไปรอไปฝั่งนะ
นี่ในรูในรูในรู
โอ้ยนี่นี่นี่เข้ามาแล้ว
ปอนในบ้าน โดดไปแล้ว
น็อกหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้แม็กน็อกสองอีกตัวอีกตัวอีกตัวเป็นออกเทน
วิ่งไปแล้วตัวนึงอ่ะ
งั้นเอางั้นเอาตีก่อนตีตีหน้าเราตีหน้าเราก่อนนะ
ห้าแปดเจ็ด
ตายตายหมดเหลือตัวเดียวออกเทนตัวเดียวแล้วออกเทนตัวเดียวนู่นนู่นอยู่นู่นแล้ว เหลือตัวท้ายแล้วแม่งไม่ต้องรีบหรอก นั่น
ต่อยปอนไอ้เฮียมันวิ่งเร็ว
เออต่อยไหมมึงต่อยไหมมึง
ปอนต่อยมัน ต่อยมัน
เออล้มแล้วมันมีรถเวียนทอง ปักปักไม่ไปไม่ไป
โนนน
ไม่ไป ชุบหน่อยดิชุบหน่อยดิชุบหน่อยดิชุบขึ้นมาหน่อยเพชร
เอ้ย
ฝากชุบขึ้นมาหน่อยเออ
นี่นี่
ไม่ขึ้นมายิงกันมันเนี่ย
ลุกลุกขึ้นปุ๊บยิงปั๊บเลยนะบอล
เอ้ยยังไม่รู้ว่า
ลุกอะ ไม่รู้ก่อยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย ขอต่อยขอต่อย <laughs> บอลหลับเข้า
skill อะ skill เก็บไว้ทำไมอะ เออ ปืนยิงยากมากเลย
เฮล นี่แต่มาจังเลยสัตว์ ตรงนี้เลย
เจ็บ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  สวย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้ได้รอแป๊บ
โอ้ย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  เฮ้ยมันบอกนี่มันบอกนี่มันบอกนี่
ตี้มีกูอะปอน
มันบอกนี่
แปดแปดปอนแปดแปด
เออ
แต่เราน็อกปอนน็อกน็อกน็อก
สวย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 เขายิงได้ อันนั้นละ เดี๋ยวเขารอเขารอมัน
ตัวข้างล่างหายไปแล้ววะตัวข้างล่างหายไปไหนวะ
มันโดดบินไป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 มันบินมาหน้า
อยู่นี่อยู่นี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 ่ นี่ตรงนี้ข้างล่างข้างล่าง
แปดกายแปดแปดมาช่วยยิงหน่อยกาย
กูยิงไปแล้วอะแต่ว่ามัน
น็อกน็อกน็อก
ตรงข้างตรงข้างตรงนี้
เราได้ติดด้วยเราติดเราติดได้
ตายแชมป์ไปดี
อ๋ออะไรอ่ะ ไม่ก็ฮีโร่ครับ
เอาวะเอาวะเอาไหนวะเนี่ยแต้ม
ขึ้นขึ้นซิลเลยเชื่อกูขึ้นซิลแล้ว
ขึ้นไปไป
You are the Apex Champions.
อ๋อ แต่ไม่เจอคนแสดงว่าวิ่งหนีอยู่นะมันวิ่งรัว
มันวิ่งไปโน่นแล้วอ่ะให้หลงข้างล่าง
งั้นหน้ามันดิกายงั้นหน้ามันเด
ๆได้ได้ไปน้อง
เอาชาร์ลเฟิลจีหน้ามันเด เอาเอ้ยชุบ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 
ชุบไหนชุบไหน
ปอนชุบ
ไปไปไปตรงไหนอ่ะข้างล่างอ๋อขวาโอเคโอเค
นี่นี่
วิ่งอยู่วิ่งตามอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวตกลาวาตกลาวาโอ้เกือบ
โอ้ไกลว่ะ
เอาแตกเอาแตก จะน็อกเราไอ้เฮีย
น็อก
สวยสวย โง่นักไอ้เฮีย เฮ้ยเซนติเนลเจอแล้ว
ไปไปไปตามอยู่
พอโดนอะไรจีหอยเนี่ย
นู่นแล้วไปนู่นแล้วปล่อยไหมเอาปล่อยไปก็ได้แม่ง
เฮ้ยกูโดนยิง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 
อ๋อกายกายกายน้อง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพื่อนไม่ต้องกลัวกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ชุบเลยชุบเลยชุบกายเลยชุบกายเลยก็ได้มั้งชุบกายเลยก็ได้มั้ง
โน่นโน่นโน่นอยู่โน่นอยู่โน่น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  โน่นตรงนู้นมีตรงนู้นมีตรงนู้นมี กูพูดอยู่ว่าตรงนั้นมี
น็อก
กูบอกอยู่ว่ามันมีกูไปกูคุยไอ้โต้น
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่มาน้องพี่มาน้องไม่ต้องกลัว
มันชุบอยู่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ดูอยู่ไหน
ลูกเตะนี่ เตะนี่ต่อไป เผาโดนเผาโดนเผาเตะ
โอ้ยเฮียแล้วแล้วดูคนเราทำกันอ่ะจะให้กูมาปั๊มแต้มแล้วก็ให้กูแบบ
เอาก็เตะให้อยู่เมื่อกี้
กูบอกเลยนะว่า
เมื่อกี้เตะให้อยู่
ไม่คือ คือกูบอกไอ้เกดแล้วนะว่าข้างมีแล้วกูก็ติ๊กรัวๆเลยว่าตรงนั้นตรงนั้นก็ยังชุบกูแบบตรงมุมเปิด
อะไรเอาเอามาตายเหรอไอ้การตายเหรอ
เออ
ไอ้เห็นก็ว่าตายเฮ้ยปอนช่วยด้วยปอน
เป็นไงก่อน
อีกตีหนึ่งไอ้สัตว์โหโดนหลายตีเลยว่ะ
เอาเอาน็อกเลย โอ้หัวแตกหัวแตก
เฮ้ยสวยสวย